อยากจะเสร็จก็ส่งสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะคะ อันนี้เริ่มงานใหม่เลยหลังจากเจ้ายักษ์กับพี่คนขับหยุดหลายวันนะคะ มีเหตุผลนะที่หยุดตั้งแต่วันนั้นแล้วค่ะ วันที่ เราฝนตกมาจากตรงเนี้ยที่เราตัดเรายังไม่เสร็จตอนแรกคิดว่าตัวมันเล็กเราเข้าไปจริงๆเอาไม่ใช่มันก็เท่ากัน แต่ว่าฝนมันตกพี่คนขับแกลื่น แกเลยยอม แกบอกทั้งที่แกบอกว่า ผมกะว่า ฝนตกก็จะแค่น้อยมันเสร็จก่อนซอยแค่1 2 3 4 5เนี่ย5 6บล็อก แกบอกฝนตกมันลื่นมากผมยอมเนี่ยแล้วว่าเราไม่ค่อย มีดอก อ๋อเจ้ายักษ์นะเมื่อกี้แกเข้ามาแกบอกไป ตามมาเราแกเข้าทางนี้นี่นะคะทางเข้า แกไม่ต้องไปอ้อมข้างหน้านี่แกบอกแกเบรกไม่อยู่ลอย หัวไปทิ่มตัวนู้นเลย ยางส้นเล็ก แกบอกเบรกไม่อยู่เบรกไม่อยู่ โอเคเข้าใจเราว่าเรา มันลื่นค่ะ อันนี้ฝนตกไปติดกันหลายวันเลยอ่ะเพิ่งหยุดไปเมื่อวานหยุดช่วงกลางวัน แล้วกลางคืนก็ตกอยู่นะคะ กลางคืนก็ยังตก เนี่ยดินฝั่งเนี้ยมันจะ แบบเนี้ยลื่น ลื่นมากๆ คือเอาไงดีคะตกกลางคืน แล้วกลางวันก็ตกกลางคืนนี่ตกเยอะนะคะกลางวันก็ตกแบบปอแปะปอแปะแล้วก็มาทุ่มแล้วก็หยุดไปแล้วก็ตกอีก แล้วก็หยุด เมื่อวานดีหน่อยว่าตกมาช่วงหัวรุ่งนิดนึงตอนเช้าหน่อยหนึ่ง พอกลางวันแล้งโอเค เมื่อคืนก็ไม่ตก เช้าถามพี่ขับ ทำงานหรือเปล่า เข้าสวนไหมไหวไหม แกบอกว่าได้ มาแค่นแกบอกว่าแกมาเดี๋ยวแกมาลองดูก่อนว่ามันลื่นมากไหมอะไรประมาณนี้นะ จริงๆก็ไม่ได้จะถามค่ะแล้วแต่คนขับนะแต่ว่าบางทีก็แบบเผื่อเขาทำได้ เนี่ยค่ะตรงนี้ก็จะเหลือแค่ตรงนี้แหละ ไม่กี่อันนี้เอง อุตส่าห์จะเก็บวันนั้นมาให้หมด ไม่ วันนั้นตกเยอะแล้วค่ะ หลังจากที่เราถ่ายเจ้ายักษ์เสร็จเพื่อนขับแกยอมใช่ไหมคะ เราอะคิดว่าล็อกมันเล็กแกน่ะแกเข้าไม่ได้อะไรประมาณเนี้ยแต่ไม่แกโพสเสร็จแกบอกว่าไม่ไหวแล้วกลับแล้ว แกยอม มันก็เหลือแค่เนี้ย ไม่รอด แล้วหลังจากวันนั้นนะก็หยุดยาวกี่วันได้แล้วพี่ขับหยุดยาว 22เนี่ยนะคะ หรือ21ไม่แน่ใจเดี๋ยวเราต้องไปดูบัญชีที่บ้านอีกทีนึง จำไม่ได้เพราะว่าฝนมันตกตลอดเลยค่ะ แต่วันนี้นะคะวันนี้ก็จะมาซอยอย่างเดียวของแปลงนี้เลยซอยอย่างเดียวซอยให้เสร็จ แต่ว่าฟ้าแจ้งแล้ว น่าจะไม่มีฝนแล้วจะสักกี่วันเหรอแต่ว่าเพราะว่า พยากรณ์อากาศเขายังไม่บอกทีว่า เข้า ฤดูฝนแล้ว ตากล้องก็วันนี้มงเมงมงเมงนะคะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ อาการไม่ค่อยดี ไม่ใช่อะไรนะคะ ฝนตกถนนลื่นขับรถมือกระแทกนิดนึง มันกระแทก มันลื่นมือซ้น นี่ค่ะเดี๋ยวพี่หักเก็บมุมนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวแกก็จะไล่ไปเรื่อยๆไปถึง นู่นเลย ฝั่งนี้เสร็จแล้วก็จะไล่ ทั้งแปลง แปลงนี้ก็เนี่ยเหลือแค่นี้ค่ะ โอ้ย อันตราย เรียบร้อยแล้วค่ะ แกวิ่งยาวไปถึงฝั่งนู้นเลย ไปดีๆเด้อ อย่าลื่นนี่ เพราะว่า ควร นิดหนึ่ง นะคะ โอเคค่ะเราปล่อยเจ้ายักษ์เดินยาวๆไปนู่นละแล้วเดี๋ยวเราพบคลิปหน้านะคะยักษ์ใหญ่เฉียด90ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่กดติดตามนะคะ กล้องก็จะเดินขึ้นเนิน อึ๊บเดินขึ้นละ เดี๋ยวพี่ต้นแบบแกก็จะไล่ไป เรื่อยๆเลย ฝั่งนี้ นี่ร่องรอยของมังกรยังอยู่นะรอยล้อลื่น ฝนตก ลอยขึ้นไป อันนี้ก็จะไม่เท่าไหร่แล้ว แต่แบบนี้นะพอแห้งๆแบบนี้มันก็จะโอกาสลื่นก็เยอะเหมือนกันนะคะเพราะดินมันนั่นน้ำอยู่ เนี่ยก็จะไล่ไป เละเหมือนกันนะ โอเคค่ะเดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะคะ yakyaika 90ขอบคุณพี่เพื่อนที่กดติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ